สวัสดีครับ อัดจารบี เพลาขับ โตโยต้าดิ โคโรล่านะ นี่ ก็ได้อยู่นะสองล้อสองล้อ
พออยู่นะ
เอ้ยตรงนั้นต้องใส่ไหมตรงข้าง
ใช่
โอ้ไม่น่าจะพอเนาะ
อันเนี้ยอากาศออกแล้วเนี่ย
นี่ครับเรา เครื่องมือแบบบ้านๆ อืม เฮ้ยเอาเอาไม้ไม่ดีอ่ะตรงนั้น กระแทกอ่ะ เกี่ยวจะเสียปะ
ก็ได้ร้องอยู่ ขาวอ่ะ นิ่มไปเลย หนาไป
นี่ครับใส่เบฟโน่นนะยกล้ออยู่ งอ
นะตาย
ได้แล้วเหรอ เฮ้ยยังอัดแต่นี้อีกนะ
ก็นั่นแหละ
ใส่ลูกยางนี่ครับ
งานในนั้น
ล้อหน้า
อันนั้น
ไงต่อ
อืม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ จะวาง
ให้เข้าหรือว่ายังไง
ไม่จะวาง
เอาใจใส่นี้
ใช่
โอ้งั้นไม่พอเราก็ป๋องนึกก็หมดแล้วป๋องนะ
อันนี้ของมันไหมเนี่ย ทำไมมันหลุดออกมา
เอ้ย อันนี้มันก็อันใหม่ไม่ใช่เหรอเนี่ย เอ้ยไอ้อันเก่าหรือใหม่กะใหม่เนี่ยพี่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยใหม่นะ ยังไม่ได้รอยมีครีมเลยอะ
ไม่ มันทำมาเผื่อมันต้องตัดไง
โดนน้ำมัน
อันนี้มันสูตรไหนอะ
เริ่มโยนทิ้งแล้ว
มันเป็นของใหม่อะน่ะ ใช่ป่ะ
เขาแถมมาสองอัน นี่ครับเราใส่ทุกอย่างกันแล้ว ยาวเกินไปวะ นี่ครับ <laughs> ซื้อขนมปังมานะโอ้โห ครีมอะไรขนมปัง
โอ้โหจะพอหรือวะเนี่ยคุณ
ไม่พอหรอกครับแค่ล้อเดียวก็หมดแล้วเนี่ยข้างเดียว
อืมน่าจะได้ข้างเดียว
อีกข้างนึงยังไม่ใส่เลยนะ
อืม
บ้านญี่ปุ่น
ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยห้าร้อยอ่ะ
แค่นี้พอเนาะ
พอแค่นี้ก็พอ
น่าจะพอดีอะ
หมดแล้ว
คนละครึ่งแบ่งกัน
ไม่มาครึ่งนะมันจะหมดแล้วนะพี่
ไม่ได้อยู่
ครับใส่นะครับปึ๊บ เก็บเก็บเก็บ สองมือเลย
สองมือเลยทีนี้
ใส่
ฮึบ
กันฝุ่นครับกันฝุ่น ลูกยางเท่าไหร่นะพี่หนุ่ม
อืม
ลูกอันนั้นเท่าไหร่นะ
อันละเท่าไหร่ไม่มันคิดรวมไปหมดแล้ว
แปดร้อยสี่อันแปดร้อย
แปดร้อย มันมันมันมีนั่นไอ้น้ำยาหล่อเย็นมาลิตรด้วย
ร้อยกว่าบาท ประมาณ สี่ห้าร้อยไปหกร้อย โอ้นี่ครับเข้ากึ๊บเลยครับ
ใบเสร็จอยู่ในในในเสร็จมันอยู่ในถุงนั่นแหละ นั่นแหละเออใบเสร็จนั่นแหละ พยายามอยู่เลยข้างเลยเนี่ยโต๊ะขาวอะ
โมโหขยำเลย
ค้างบ่อยจัด
โอ้แปดแปดร้อยแปดสิบห้าบาท ยางหุ้มเพลานอกสามร้อยยี่สิบอันร้อยหกสิบบาทเอง อะไรครับ
เองไง
อืมก็มันหลายอันไงมันก็เลย <laughs> เยอะขึ้น